ธัญเปิดตัว THANN Pink Ribbon Collection เพื่อหารายได้ให้แก่มูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติ มะเร็งเต้านมยังคงเป็นภัยเงียบที่คุกคามสุขภาพและชีวิตของผู้หญิงไทยจำนวนมาก โดยในผู้หญิง สิบ คนจะมี หนึ่ง คนที่เสี่ยงเป็นโรคนี้ และทุกๆ สอง ชั่วโมงจะมีผู้หญิงไทยเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมอย่างน้อย หนึ่ง ราย โดยเฉพาะในกลุ่มที่ยังขาดโอกาสเข้าถึงการตรวจคัดกรองและการรักษาอย่างทันท่วงที ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมา ธัญนำเสนอผลิตภัณฑ์อโรมาเทอราปี ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อการดูแลสุขภาพผิวและเส้นผมที่ผสานคุณค่าแห่งพืชพรรณเข้ากับเทคโนโลยีอันทันสมัยรวมถึงธุรกิจเดย์สปาและ Wellness Destination ค่ะ
แรงบันดาลใจของการทำ THANN Pink Ribbon Collection นะครับ ก็คือเราอยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการหารายได้ให้กับมูลนิธิศูนย์มะเร็งนะครับของคุณหมอกฤษนะครับที่ว่าศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อผู้ป่วยมะเร็งครับอ๋อก็ในคอลเลกชันนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ Fragrance Mist ซึ่งให้ความหอมในในห้องต่างๆของบ้าน ก็คือมีกลิ่น jasmine กลิ่น Aromatic Wood นะครับก็เป็นส้ม อ่าแล้วก็กลิ่นที่ สาม คือ Oriental Essence ซึ่งเป็นตะไคร้กับมะกรูด นอกจากเรามีผลิตภัณฑ์เนี่ยเพื่อที่จะขาย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายได้หมดมอบให้กับมูลนิธิแล้วเนี่ยเราก็นำกลิ่นของเราเนี่ยไปติดตั้งใน ห้องผู้ป่วยนะครับที่อาคารว่องวานิชโรงพยาบาลจุฬาด้วยครับ ก็เห็นผลงาน <laughs> ของคุณหมอ ทั้งอย่างที่บอกอ่ะไม่ใช่เป็นแค่หมอรักษาคนไข้อ่ะ เป็นนักสังคมสงเคราะห์อ่ะ อยู่โรงพยาบาลก็ยุ่งอยู่แล้วอะครับ ยังไปทำให้ผู้ป่วยในสลัมอีก ยังสร้างบ้านพิงพักร้อยกว่าไร่ให้คนอีกนะฮะ แล้วจริตตรงกันคือคุณหมอพูดตรงๆนะฮะเป็นคน taste ดี ไม่ใช่คำว่าเยอะนะฮะ เป็นคนเป็นคน taste ดีทำอะไรอ่ะทำให้สุดทำให้ดีที่สุด ก็เลยอยากทำงานให้กับคุณหมอครับ
โอ้โหมันง่ายมาก <laughs> คือ เงินที่ให้มาทุกทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะไปลงที่ กิจกรรมของศูนย์เศรษฐกิจนะซึ่งมันจะรวมทั้งการรักษาพยาบาลคนไข้ งานวิจัยด้วย แล้วก็ไปช่วยบ้านพิงพักที่อยู่มีนบุรีนะที่คนไข้ที่ขั้นสุดท้ายเนี่ยนะเราจะ ที่บ้านพิงพักเนี่ยเราจะเป็นที่ที่เราอยากจะให้ nursing care ที่มี dignity ดีที่สุดแต่ที่ที่ที่ศูนย์เศรษฐกิจที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเราทำเกี่ยวกับการรักษาเอ่อแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดนะคือที่ศูนย์เศรษฐกิจเนี่ยคือ high technology ที่บ้านพิงพักคือ high nursing care สองอย่างประกบกันนะ ที่บอกว่า product ของของของธัญเนี่ย มันมันเข้ากับธีมเราคือคนไข้รักษามะเร็งเต้านมเนี่ยนะครับก็ต้องผ่านมาเยอะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องการความ นิ่มนวลนะฮะแล้ว แค่แค่ประประคับประคองคนไข้ ทาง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 ด้าน
ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ด้านจิตใจได้มันไปด้วยกันได้
ทั้งกายและใจ
อืม
ครับ
คือเราเนี่ยอยากจะเข้าไปในเอ่อมูลเอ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 ชุมชนที่ที่ยากไร้เนี่ยนะ มันมีเยอะนะครับเราพยายามจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ ค่อยๆกลับมาที่เดิมเพื่อจะดูว่าคนไข้ที่เราเคยดูเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเอ่อโครงการนี้เราชอบมากเพราะว่า คนไข้กลุ่มนี้เวลาเขามาหาเราเนี่ยตอนแรกเขาเขาไม่เขาไม่รู้จะเจออะไรครับพอเขามาอยู่กับเราทั้งวันเนี่ยนะ ผมว่าอย่างน้อยอย่างนอกจากที่เขาได้เอ่อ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 การรักษาที่ดีแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่า เป็นคนอื่นเนี่ยอย่างอย่างคนอย่างเราเนี่ย
เป็นที่ต้อนรับ
อ่าเราไม่เราไม่เราไม่ทรีเขาแบบไหนอย่างขยะเราทรีก็ดีๆ
ดูแล
ผมว่าอันนี้ผมชอบมากเนี่ยตรงนี้เราถึงอยากทำต่อนะฮะ
คุณหมอทำทุกอะไรฮะ บ่อยแค่ไหนฮะ
เมื่อก่อนเราไปทำประมาณปีละสามครั้งแต่มันเยอะนะฮะ ปีละสองครั้งเราทำเต็มที่อย่างเงี้ยเราเรานอกจากใช้สตางค์เยอะแล้วเนี่ย พนักงานของเราเหนื่อยนะครับ ทั้งทั้งต้องเตรียมนานเลยทั้งทั้งวันเนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่เฉพาะแต่คนไข้ร้อยกว่าคนลูกหลานด้วย
ก็อยากจะขอเชิญเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ ช่วย ทำบุญนะครับให้กับมูลนิธิเพื่อรายได้เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปที่ศูนย์สิริกิติ์เพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับ แล้วก็จะได้ของขวัญเนี่ยคือ Fragrance Mist สองทันมีให้เลือกสามกลิ่นนะครับ ก็ทำให้ท่านผู้ใจบุญเนี่ยได้ มี peace of mind นะครับ มีผลิตภัณฑ์หอมๆเนี่ยใช้ที่บ้านของทุกท่านด้วยครับ
โอ้เยอะมากคือทุกคนไหนจะเป็น expertise ทางไหนเนี่ยนะครับเราก็มีทางที่จะจะจะมาช่วยกันยกอย่างเรามีกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนนะซึ่งอยู่กับเราเนี่ยนะกลุ่มนี้ไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาลบางคนก็เป็นคนไข้เก่าผมเขาก็มา เจอกันแล้วก็เขามีการทำยกตัวอย่างทำเซสชันไนเทียมในกรณีคนไข้ที่ ต้องมีการผ่าตัดเยอะนะครับทำวิกให้คนไข้แล้วก็ พูดคุยเจอเป็นเป็นแค่เป็นเป็นเป็น community กันคนไข้ที่ เคยมีปัญหามีกลุ่มเจอกลุ่มนี้เขาก็มันช่วยเยอะมากทางทางด้านจิตใจนะครับในกลุ่มนี้เราทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
อืมก็อย่างวันนี้แฟนคลับคุณหมอไม่ว่าจะเป็นคุณรัดเกล้า <laughs> คุณครีมขอมาช่วยงานหมดเลย
อืม
ฮะ คุณหมอนี่แฟนคลับเยอะจริงๆฮะ <laughs> ครับ